สวัสดีครับ อ่า นี่ก็เป็นรถตัวเองฮะ รถ อาร์ สาม ที่ใช้ เป็นรถ คู่กายของผมเอง
Okay.
วันนี้เดี๋ยวมาดูภาพรวมของมันกัน อ่า ตัวนี้จะเป็นสีปียี่สิบเอ็ดนะฮะ
Okay.
สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นสีเหมือนจะเป็นสีบอลบอล สีเทานะ ถ้าผม จำไม่ผิด โดยรวมผมว่าน่าจะ ถูกใจหลายๆคน ถูกใจผมด้วยแหละ <laughs> ห้าขวบ ดูภาพรวม ของตัวรถกัน เอามาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดู เป็นรถที่ผมใช้เอง พูดรถคือสกปรกแต่ว่า สกปรกคือกูเลยห้าขวบ ภาพรวมผมก็ว่ามันสวยใช้ได้เลยนะ
Oh no!
ก็ดูดีพอสมควร ด้วยดีไซน์อะไรที่เป็น โฉมใหม่ ผมว่ามันอ้วนขึ้น การขับขี่ก็โอเคนะ ผมไปโหลดลง ผมโหลดโช้คลง นิ้วครึ่ง เพราะว่า ตอนมันมาเดิมๆอ่ะ ผม ผมเลี้ยวแล้วมัน มันติดถังไง ผมเลยเอาไปโหลดลง ก็เลี้ยวง่ายขึ้น โอเคขึ้น อืม สิเว้าอีหยังนี่ละบาดนี้ หน้าจอจะเป็นหน้าจอแบบ อิหยังก็บ่รู้เลยผมจำบ่ได้คือกัน จะเป็นแบบดิจิตอลนะ ตัวเก่าจะยังเป็นแบบเข็มอยู่ จะเปลี่ยนเข้ามาใหม่ จะมี upside down เปลี่ยนเข้ามาใหม่กับช่วงหน้า นอกนั้นก็ยังเหมือนเดิมนะ ยังเหมือน ของตัวเก่าอยู่ การขับขี่ของตัวเก่ากับตัวใหม่ไม่แตกต่างกันหรอกครับ ความแรงอะไรเหมือนกัน แล้วแต่คนชอบนะผมว่า เดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับ อ่า อยู่ในพื้นที่ เป็นเขตไม่มีชุมชนนะ เบิ้ลได้อยู่ เป็น ผมใส่ท่อไดนามิกนะครับไอเป็นไทเทเนียมเป็นชุดฟูลเลย เป็นไทเทเนียมทั้งเส้นนะครับไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่า โอเคครับอ่า ภาพรวมๆเดี๋ยวมือหลังเดี๋ยวมาถ่ายเห็นเบิ่งไหม ซึ่งครับเฮ็ดคลิปครับผม ยังไงเดี๋ยวฝากติดตามนะครับเดี๋ยว คราวหน้าจะมาถ่ายให้ดูใหม่ ฝากติดตามด้วยกับเจ้า อาร์ สาม ตัวนี้ คราวหน้าจะเป็นยังไงเดี๋ยว ฝากติดตามทีฮะ มืดแล้วย่านผีเดี๋ยวผมอีกกลับบ้านเดี๋ยวบาดนี้ ไปแล้วครับทุกคน